สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการ Lovetaurant ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แขกรับเชิญเป็นสาวสวยหน้าใสมากๆนะคะ ขอต้อนรับน้องนาตาลีค่ะสวัสดีอีกรอบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยใสมากๆ ตอนนี้มีผลงานอะไรให้ได้ดูบ้างคะ
ตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่นะคะ ชื่อกุหลาบเหนือเมฆอะค่ะ
ค่ะ กุหลาบเหนือเมฆ
ทางช่องเจ็ดค่ะ
อืม ทำไมชื่อเป็นเรื่องแบบว่าดูเป็นแบบกุหลาบกุหลาบแต่ต้องมีอะไรแน่ๆ
มีผู้หญิงเยอะเรื่องนี้ใช่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
จะมีจะมีสองฝ่ายฟาดฟันกัน
ค่ะ
แต่จะเป็น comedy แล้วก็ดราม่าด้วยนะคะ
สนุกสนาน
สนุกสนาน
เร็วๆนี้หรือเปล่า
คิดเพิ่งเพิ่งเริ่มถ่ายได้ไม่นานนะคะแต่ก็ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันว่าจะเมื่อไหร่อะค่ะ
คิดว่า <laughs> เอาไม่แน่นะ เริ่มถ่ายปุ๊บออกปั๊บไง เออ
เป็นไปได้ไม่แน่เหมือนกัน
เออ อันนี้ก็เป็นหลายเรื่องแล้วเนอะ เข้าวงการมาแบบสักพักแล้วเนอะเนาะ
ประมาณสามปีแล้วค่ะ
อุ้ยหล่อแป๊บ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 
ประมาณสามปี
แรกๆก็เห็นในโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเออ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมบ้านพี่อ๋อมนะคะ เดี๋ยวทำกับข้าวเลี้ยงนี่นะ ก็จะเป็นตระกูลเส้น ไม่รู้ว่าชอบทานเส้นหรือเปล่า
ทานได้หมดเลยค่ะ
จริงหรือเปล่า นี่เลิศเลย เป็นเส้นใหญ่นะคะ ผัดพริกเผา แล้วก็เป็นปลาหมึก เส้นใหญ่ปลาหมึกพริกเผา
หืม ฟังดูก็น่าทานแล้ว
ง่ายๆ จริงหรือเปล่า แล้วทำกับข้าวไหมที่บ้าน
ทำบ้างแต่ก็ไม่ค่อยอะค่ะ <laughs> ไม่ใช่คนที่แบบทำกับข้าวเองตลอดอย่างเงี้ยไม่ใช่มีแบบ
<laughs> อืมอืมแต่ก็แบบนิดหน่อยกรุบกริบ
นิดนิดได้แต่ให้ลงแบบทำตลอดก็ไม่ไม่ค่อยนะคะ
อืมอืมอืม ไม่ค่อยนิด
บ้างๆแบบทำบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ทำบ้างพอแบบว่าเวลาหิวนิดนึงอะไรอย่างเงี้
นิดนึงอ่ะอย่างเงี้ยได้ใช่ทำเองพอได้แต่ว่า
ยเออเออ ค่ะ
คนอื่นทานจะอร่อยหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
อ่า <laughs> โอเควันนี้นะคะก็จะมีอันนี้เสิร์ฟนะคะ เป็นไวตามิลนะคะสองร้อยสลิมนี่เลย ก็ถ้าเกิดว่าหิวก็ดื่มได้อย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่หิวก็แช่ไปก่อนได้นะคะ เริ่มแรกน้องนาตาลีเข้าวงการมาได้ไงคะ
คือเริ่มแรกเลยลีจะถ่ายโฆษณานิดหน่อยแล้วก็มีถ่ายหนังสือนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ถ่ายหนังสือ
เผอิญว่าได้เล่นหนังเรื่องหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ทาง
ค่ะ
Polyplus เห็นจากเห็นจากเหมือนข่าวโปรโมทของหนังอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ไปเซ็นที่
อ๋อเรื่องอืมอืมเคยเห็นอยู่
Polyplus อยู่กับ
อ๋อ
Polyplus
เป็นไฮโซ
โอ้ยไม่หรอกไม่ ค่ะ
เป็นแบบว่าทายาทตระกูลดังนิดนึงนะคะ แต่ทำไมอยู่ดีๆจับพลัดจับผลูมาเข้ามาในวงการบันเทิงอย่างนี้ ปกติแล้วเนี่ยก็จะต้องบอกว่าทำธุรกิจที่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมหรือว่าเราชอบรักตรงนี้
ชอบนะคะคือตอนแรกเลยที่เข้ามาทำก็คิดว่าคือถ้าเรามีโอกาสเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตเราอยากทำอะไรรีเป็นคนชอบลองทำอะไรใหม่ๆอยู่แล้วนะคะ
อืม ใช่ไหมชอบอะไรแปลกใหม่
แล้วก็เป็น ยิ่งเป็นอะไรที่แบบคือยิ่งเป็นอะไรที่เราคิดว่าเฮ้ยน่าสนใจน่าลองดูแล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าได้ลองก็ดีอย่างเงี้ยลีก็เลยเออตอนนั้นพอดีเรียนจบพอดีด้วยค่ะเพิ่งจบปริญญาตรี
อ๋อเหรอ แล้วจบมาทางด้านไหนอ่ะ
จบศิลปศาสตร์
อืม
ตอนนั้นจบศิลปศาสตร์ค่ะแล้วก็ก็เลยว่างพอดีแล้วมีหนังติดต่อเข้ามาค่ะก็เลยคิด
คือจากถ่ายหนังสือแล้วก็คือไปแคสหนังอย่างเงี้ยเหรอคะ หรือเปล่าหรือว่า
เออไม่ไม่อันนี้คือเหมือนเขาเห็นจากหนังสืออะค่ะ
แล้วก็อ่ะคนเนี้ยแหละ
แล้วก็เขาติดต่อเข้ามาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ก็คิดอยู่สักพักใหญ่ๆเลยแต่เผอิญว่ามันเป็นช่วงที่เราเรียนจบพอดีนะคะแล้วก็ว่างเป็นโอกาสเออเหมือนกับเออก็ไม่เสียหายอะไรนะครั้งหนึ่งในชีวิตลองทำดูดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำตอนนั้นถ้าเกิดไม่ว่างแล้วอย่างเงี้ยมันก็แบบอาจจะไม่ได้ทำอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะไปเล่นดูแล้วก็พอลองแล้วก็ชอบ
เป็นโอกาสอะเนาะ อืม ลองดู ใช่ไหมพี่ผมว่ามันก็
สนุกดีอะค่ะลีชอบลีว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ที่หาไม่ได้นะหมายถึงว่าข้างนอกมันเป็นประสบการณ์อีกแบบจริงๆอะค่ะ
ประสบการณ์อืม แล้วตอนเด็กๆแบบว่าอยากโตขึ้นอยากเป็นอะไรอะคะ
อืมจริงๆลีไม่ค่อยมีความฝันเหมือนเด็กชอบคือยังคิดอยู่เลยอะว่าคือบางคนเขาจะมีมีความคิดตั้งแต่เด็กมีฝันว่าโตขึ้นฉันจะเป็นตำรวจฉันจะเป็นหมอ
ถอนหายใจเล็กน้อย เออ ฝัน อ่าอ่า
ฉันอยากเป็นนางสาวไทยแต่ลีไม่มี
จริงเหรอ
อยากมีเหมือนกันนะคะพี่อ๋อมมีไหม
มีอยากเป็นดารา
อ๋อ
<laughs> ไม่จริงๆจริงๆเพราะว่าคือเด็กๆอ่ะคิดว่าดาราเนี่ยมันต้องแบบว่าได้มีเพื่อนเยอะได้ไปเที่ยวนู่นนี่แค่นั้นเองไม่ได้แบบว่าอะไรเลยคิดแค่นั้นตอนเด็กแบบดูละครอุ้ยอยากเป็นอย่างอย่างเงี้ยเหมือนมีเพื่อนเยอะอ่ะชอบมีเพื่อนเยอะๆแล้วนอกจากแบบว่างานละครหนังโฆษณาอยากทำอะไรอื่นอีกไหมคะในวงการบันเทิง
สมหวังเลย อืม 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 ค่ะ นี่ก็ได้เรื่อยๆนะคะเหมือนถ้ามีอะไรที่ที่ให้ทำแล้วคิดว่าเราเราเราน่าจะพอทำได้ก็ก็อยากนะคะแต่ก็
อืม
เหมือนเนี่ยมันไม่มีฝันที่แบบฉันจะต้องอยากทำอันนี้ให้ได้แต่ว่าแต่เป็นคนเปิดกว้างเหมือนถ้าเกิดมีโอกาสสมมติเป็นพิธีกรเป็นนู่นนี่อะไรลีลีก็ลีก็สนใจเหมือนกันนะคะ
บางคนไม่มีฝันแล้วบังเอิญได้มาทำแล้วมันเป็นแบบหลงรักมันก็พี่อ๋อมก็ว่าเออนั่นก็เป็นช่วงจังหวะที่โชคดีมากเลยเนาะ
โชคดีค่ะคือจากจากคนที่ไม่ไม่คิดว่าว่าจะได้มาเข้ามาในวงการนะคะ
เออ อืม
แล้วก็เผอิญว่าอย่างที่บอกพี่อ๋อมว่ามีโอกาสได้เข้ามาจริงๆก็ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคะว่าเออได้มาลองทำอะไรที่เราชอบทำอะไรที่เรารักที่เราทำแล้วมีความสุข
มีโอกาสที่ดี เนาะ ลองทำอะไรใหม่ๆใช่
ก็ถือว่าโอเคไม่มีฝันแต่ก็ได้ทำอะไรในสิ่งที่มีความสุขก็ก็ดีอะค่ะ
ก็โอเคเนาะ เออ เคยมีคนแบบว่าทักเราผิดไหมว่าเราเป็นคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ย
ไม่ค่อยนะคะ
ไม่ค่อยหรอ
ยังไม่ค่อยอ่ะแต่ก็จะมีหลายคนที่ทักว่าเอาหน้าคล้ายคนนี้คนนี้คนนี้แต่ไม่ซ้ำกันสักคนค่ะ
เออเออหน้าใคร จริงเหรอ
คือตลกดีอ่ะก็ เหมือนพอไปเจอ บางบางคนก็จะทักว่าเหมือนคนนี้คนนั้นคนนั้นก็เลยเออ
ค่ะ ก็ชินเออ
ก็ดีก็ดีนะคะเพราะแต่ละคนพอเออพูดมาก็โอเค
พี่อ๋อม
เราก็รู้จักว่าเหมือนก็ได้ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออของพี่อ๋อมนี้มีเหมือนกันแล้วก็บางทีก็หันไปแล้วเราก็แบบมันไม่ใช่อ่ะก็เลยหันไปว่าไม่ใช่นะคะไม่จริงต้องเป็นคนนั้นแน่ๆไม่ใช่จริงๆมีเหรอคะก็จะมีเอ่อพี่นุชปามีซอนยามี
ส่วนใหญ่ทักเป็นใครอะคะ อ๋อ
ล่าสุดมีน้องเออิสริ
อ๋อ
บอกว่าน้องเอหรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
ทักหลายคนเหมือนกัน เรายังไม่อยากกลับไปช่วยกิจการที่บ้านหรอ
ยังอะค่ะแล้วก็อีกอย่างคือลีเป็นคนตระกูลใหญ่มากนะคะแล้วก็ญาติเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
จริง
มีหลายๆคนที่เขาก็เหมาะที่ทำอยู่เหมือนกันนะคะแล้วลี
อืมอืม
ลีคิดว่าลี
ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมแล้วก็เราก็ยังไม่รู้ว่าเราเหมาะส่วนไหนแต่ถ้าวันหนึ่งมีส่วนไหนที่เราคิดว่าเราเหมาะที่ช่วยได้ก็ยินดีนะคะเพราะยังไงก็คือเป็นเป็นญาติกันอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม เป็น ใช่ไหมคะ
แต่แค่ณวันนี้
อยากจะทำตรงนี้ก่อน
เราเราอยากหาประสบการณ์เราอยากทำอะไรที่ ที่มันเป็นเหมือนประสบการณ์ชีวิตนะคะนี่ก็ยังสนุกอยู่
ยังสนุกกับตรงนี้อยู่ด้วยเนาะ
ค่ะ
บอกแล้วว่าคนเข้ามานี่จะหลงรัก วงการบันเทิง
พูดไม่ถูกแต่แปลกนะคะ
ใช่ อันนี้ไวตามิลของเราเนี่ยนะคะทำมาจากถั่วเหลืองทั้งเมล็ดเออพี่อ๋อมขอไวตามิลหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ไหมคะ หอมแล้วอ่ะ
ใช้ได้ไหม สีสันใช้ได้แต่ว่าหน้าตาค่อยว่ากันนะคะพี่อ๋อม
ได้สิ
<laughs> หน้าตาค่อยว่ากันอีกทีนึงอย่างงี้ เอาเป็นว่าช่วงนี้เราทำไปเรื่อยๆดีกว่าไหมคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปคุยกับน้องนาตาลีกัน
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
นี่รอแป๊บนึงนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเป็นลูกมือให้นะพี่อ๋อมเอาอะไร
ได้เลยค่ะ
Les passants dans la rue nous envient.
บอก
C'est si bon de guetter dans ses yeux un espoir merveilleux qui me donne le frisson. C'est si bon, ici nous nous aimons. Cherchez pas la raison, c'est parce que c'est si bon, c'est parce que c'est si bon.